NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับด้วยการพากย์มั่วครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กันแล้วนะครับ
Nakama.
โอ้โหคุณจำได้ไงฮะ
เรียก เปิดเซิร์ฟทั้งเก่าครับ <laughs> อันที่แล้วปีที่แล้ว <laughs> เอาครับ
โอ้โหเราเป็นคลิปรายปีนะฮะ
อ่า <laughs> เป็นบนครับ นาเจอกับ จี พี ครับผมป่าเป็นลีซินเอ้ยเด็ดก่อนแนะนำนี่ผมว่าน่าจะซัดกันแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
โอ้ comp ทีมแดงเนี่ยผมบอกเลยนะ
ดูอะไร
ถ้าไม่เล่นแบบ high risk ก็จะ high ไม่ high return
เอานี่มาแล้วครับนี่ไง นี่ไงไฮลิส
ได้ได้
มาแล้ว
ใคร
จังหวะหลงปุ๊บปั๊บเซริยิงเช็คอ่าแล้วเรียบร้อยโดน
เฮ้ยทำไมได้คิวอ่ะ
stun มาแบบนี้
เขาได้แล้ว
first blood ของเลอบลังครับ ก็ line up ก็ดูเอากันเอาเองครับด้านข้างครับเกียรติแนะนำนะครับ
ใช่ครับด้วยความที่มันเป็น comp ที่ high risk ต้องก็ต้อง high return กลับมานะ คือเล่นแต่ตัวแบบโลภอ่ะ พูดคำนี้เลย ดูดิ ตัวมะเร็งอย่างยาสุโอะ
จี พี จี พ
จีพี
ี คลาสสิก
คาซิโอ้
เรียกว่าตัวใช้ตังค์ทั้งนั้นนะ
เอา ใช่ครับ มีแอนนี่ตัวเดียวที่ถ้าเขาใจไปเป็น support แบบเอา stun ให้เพื่อนก็อาจจะง่ายหน่อยแต่ว่า
โอ้แล้วนี่จะเล่นเลยหรือเปล่าครับเทรด
เฮ้ย
โอเคครับเดซเซนเทนไม่โดนไหมฮะ
โอเค ข่าวครับ เรามาคุยถึงอัปเดตรายปี ไหนๆก็รายปีแล้วกับ
พักมวยไหม
กิจกรรมหรือว่าการแข่งขัน ไม่ใช่ World Champ ดิ
อ๋อ ผมนึกว่ารายการพากย์มั่วเป็นรายการรายปีไปแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ World Champ ที่เราเดี๋ยวเราจะจัดขึ้น ไม่ใช่เราจะจัดขึ้น เดี๋ยวเราจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ เดือน สิบ แหมมา สิบทับสิบ ครับโปร Shopee เลยนะ ถึง สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ก็คือ
เราได้อะไรมาเนี่ยเราได้อะไรมาเนี่ย
ยาวกันไป อ๋อ ผมได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะ ยอดยอดไม่เกินห้าร้อยบาทนะ
<laughs> ใส่โค้ดเหรอใส่โค้ด ดี เอ็น แอล แซด เงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่มีจะบ้าเหรอ ก็นั่นแหละครับ ยาวไปประมาณตีกลมๆว่า หนึ่ง เดือน หนึ่ง สัปดาห์เหมือนเคยครับ แต่ว่าเริ่ม สิบ เดือน สิบ นะ แล้วไหลไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะมีแบ่งรอบออกมาเป็น เป็นรอบใหม่นะ ก็คือ สิบหก ทีมเหมือนเดิม แต่ว่ารูปแบบการคัดทีมมาก็
การแข่งขันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ก็คือจากเดิมที่จะมีโถนั้นโถนี้ แล้วก็ แล้วก็รูปแบบของทีมที่เข้ามาเป็น tier สามก็จะแตกต่างด้วยครับ ก็
เราเลนกลางเหมือน
tier สามก็จะมี อุ๊ย
ขอแทรกนิดนึงครับโดนจับครับเพราะว่าเป็นเลเวลสามแก๊งครับคลาสสิกแล้วแฟดปาดครับ
หนึ่ง ได้ไหม อืม นั่นแหละครับ
มีสามแก๊งฮะ
ตามนั้นไปก็ ทีม ทีมที่จะเข้ามาเนี่ย นอกจากมีการปรับนิดนึงก็คืออย่างสล็อตสุดท้ายของสล็อตสี่เนี่ย ก็จะเป็นเขาเรียกว่า World Qualifying Series ก็คือเอา เอ็น เอ กับ อี ยู อ่ะ อารมณ์เหมือน ผม ผม ผมไม่ได้แซะนะ แต่ใช้คำว่าอารมณ์เหมือนเจ้าบ้าน ขอสล็อตหนึ่งไว้ให้เจ้าบ้านอะ ประมาณนั้น
<laughs>
เจ้า เจ้า เจ้าของเกมเนี่ย เจ้าของเกมเออ ก็ก็คือ
อ๋อ
ก็ให้ เอ็น เอ กับ อี ยู หน่อยนึง ไม่งั้นเดี๋ยวพื้นที่สื่อมันจะกลายเป็น เอ่อ โคเรีย แล้วก็จีน
Korea วี เอส Chinese
ใช่ มันก็เลยแบบว่าเขาเอาเหมือน อันนี้มองการตลาดนะ ก็เลยลองอย่างนั้นอ่ะ
เรามาอีกครั้งครับคลาสสิกฮะ
แล้วก็การแข่งขันก็จะยาวไปครับข้างบนเนี่ย
ขอขัดจังหวะครับแล้วมาครับกระโดดปาดเข้าไปเจ็บมากครับทางนาแต่ว่าลีซินมาซ้อนอยู่ครับ
อุ้ย เฮ้ย
safeguard มาครับแปดเข้าไปโซนิกเวฟไม่โดนแต่ว่า
โอ้
skill E โดนครับแล้วติด slow แบบนี้เหมือนจะไม่ไล่ต่อหรือเปล่ายังอยู่ครับแต่ด้านล่างซัดกันแล้วฮะ
ต้องโดนแล้ว ล่าง
ด้านล่างเป็นแลกกันไประหว่าง
คือ
support กับ support ฮะ
คือเมื่อกี้ลีซินมาซ้อนอ่ะ เขาทำถูกทุกอย่างนะ ขาดอย่างเดียวคือ Energy มันมาไม่ทันครับ เลย Sonic Wave ไม่ได้อะ ก็เลยแบบ
เออเมื่อกี้ก่อนที่เราตอนที่เราคุยกันคือลีซินนะครับเวทป่าคลาสสิกโล่งเลยครับสามแคมป์แรกครับเป็นของลีซินฮะ
ใช่ครับ
นะฮะที่คลาสสิกนี่เหงาอยู่ฮะครับ
ก็ถูกต้องนะ เพราะว่าช่วงต้นเกมลีซินมันเป็นตัวที่ต้องเคาน์เตอร์คาซิกให้หนัก เพราะว่า counter jungle ด้วยการ invade หนักๆเลย เพราะว่าคาซิกเองต้องยอมรับว่าตัวเขาอะช่วงสามเวลแรกคือ spike ในการอ่าเคลียร์แคมป์มาค่อนข้างช้า
ช้าใช้เอาด้านบนฮะ
ยอมรับเลย โอ้โห
ล้มไปอีกครับโดนปืนเป่าหน้าไปครับ
เฮ้ยหรือว่าความโลภมันชนะทุกสิ่งวะเนี่ย ดูทรงมาเหมือนดี
<laughs>
บ้าน่ะ เฮ้ยคือผมอ่ะไม่ไม่คาดคิดว่า comp นี้มันจะ work นะในในในระดับแบบเนี้ย
ระดับ Challenger ใช่ไหมไม่มันน่าจะเป็น
เออถ้าแบบ
solo queue ไงก็พูดยากฮะ
อืมถ้าแบบว่า
นี่ครับติดกันรัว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 ครับแล้วเจอครับจับล้อมตั๊กแต้นตัวนี้ครับโดน
อัปเดตว่าไปหน่อย โอ
Seismic Shock ไปโดนเต็มที่โดน
โอ้ย
Sonic Blade Sonic Wave เช็คลมไปหนึ่งทีฮะแล้วแต่ว่าได้
โอเค
kill มาอยู่ดีฮะและแลกไปกับทางเลนกลางฮะ
อืม คุ้มไหม
ที่เขา Sonic Wave เช็คลมสองรอบนะ
เขาเผื่อไงเผื่อเผื่อแบบกระโดดหลบหรือแฟดป่ะ
อ๋อเผื่อเผื่อเผื่อเยอะเกินนะ
ไม่ก็แบบว่ามันก็แบบเป็น reaction ที่คิดไว้ไงระดับนี้แหม
พูดถึงการแข่งขัน World ปีนี้นี่ผมชอบนะแบบเขาเปลี่ยนสักทีนะครับ
เปลี่ยนเอา ที เอส เอ็ม ออกไปไม่ต้องมาแข่ง
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบ Best of Three ตั้งแต่รอบแรกๆสักที Best of ผมเบื่อ Best of One อ่ะดูมันไม่สนุกอ่ะ
ใช่ ทุก stage เป็นตกไฟไป
Best of One มันเหมือนวัดดวงอ่ะ ร้านเลนล่างครับโดน Death Sentence ใส่แอนนี่แอนนี่ไม่มีแฟดฮะต้องมอบฮะโอ้แล้วเสิร์ฟ
โอ้โห
kill ให้ทางเซรีด้วยครับลีซิน
โอ้ยงานเริ่มหยาบครับ ด้วยความที่ comp เป็น comp โลภนะฝั่งสีแดงเนี่ย คือมันหนึ่งคือต้องเล่นต้นเกมให้หนักครับ แล้วก็กบกอบโกยช่วง early ให้หนักๆเลย แต่ว่าอันที่สองคือต้องไม่ไป feed พวก carry หรือว่า mage ของฝั่งสีสีฟ้าด้วย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า เลือกมาโลภแต่ว่าก็ก็จ่ายเขาไปหนักเหมือนกันก็สุดท้ายก็มันจะยากเพราะว่ามันจะไม่มีตัวที่ยิงฟรีใน fight นั่นเองตรงกลางครับ
นี่ครับแก๊งอีกแล้วครับคลาสสิกครับมาต่อครับ วนรัวๆครับเลนกลางกระโดดเข้าไป turret ในป้อมนะฮะในป้อมนะครับแล้วปาหินใส่นี่ไงโลภ
ถึง อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
เกือบ ตายครับคลาสสิกแล้วหลี่ซินรู้ครับรู้ทันทีครับแล้ว
อืม เฮ้ย เฮ้ยเอาจริง
ปรับเรียบร้อย
แม่ ว้าว
Sonic Wave แม่นๆ
ก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้เขาคำนวณเผื่อแต่รอบนี้ของจริง
แต่ตรงนี้ wave ใหญ่นะครับอาจจะมาช่วยรับ wave เฉยๆหรือเปล่าฮะเพราะ wave ใหญ่เกินฮะ เดี๋ยวมาช่วยรับ wave เฉยๆครับหลี่ซินฮะ
เอาแล้วออกไงออกไง
พยายามโซนเลอบังออกไปฮะ
โอเค
โอเคครับ เอาละซัดแกฮะเลนล่างฮะ
แม่ข้างล่างครับ
โอ้ตัดไปไหนก็ซัดกันอยู่ดีครับแล้วยาโสได้ kill มาสไลด์เข้าไปซิลเทมเพส
เฮ้ย โปรโมชั่นหรือเปล่า
skill Q ลมกด
โอ้ย
อาร์อ๋อยังครับเลเวลห้าอยู่ วิ่งไล่ครับ
ถึงถึงถึง ถึง
มีถึงเมื่อกี้ tempo เมื่อกี้ tempo ไม่ติดไงกีถ้า
ใจยังไม่ถึง
tempo ติดเขาสามารถกดคลิกขวาใส่บ้านได้เลยนะ
เฮ้ยเกินเกินแรงเกินไปแรงเกินไป
เนี่ยมาแล้วเลเวลหกแล้วครับ ฮัตเซโยไม่โดนครับ
อุ้ย
กีถ้า tempo ติด skill Q จะไกลขึ้นนะครับ
ไม่ออก Rapid Fire Cannon ได้เลย
<laughs>
บวกอะไรโจมตีสองช่องผมจำได้
ไม่บวกช่องเดียวสองช่องมันโดน
เอาช่องเดียวแล้วเหรอ
nerf มาแล้ว
โอ้โห โทษโทษโทษผม
มาเปลี่ยน
ผมแบบออกอะไรนะตัวตีใกล้ทุกตัวผมใส่หมดอะ
<laughs>
<laughs>
ในจังหวะที่ลีซินไป gank เล่นบนได้ จี พี มาครับทาง red team ก็ทำการเปิดมังกรทันที
ใช่ครับ ก็ โอ้ยแล้วดูครับเพชฮะ นี่สิฮะ เรียกว่า support ที่แท้ true ครับ
ไม่ใช่อันนี้เขาเล่นไม่เป็นเขาหลุดใช่ไหมเขาแบบหลุด
Challenger Challenger Challenger
อ๋อโอเคโอเค
ให้เขาบ้างให้เขาบ้าง
เป็นการ ครับ
เขาเรียกว่าให้เขาบ้าง คือเขาเรียกว่าการอะไรนะ เอ่อป้องกัน
feed feed minion ให้ให้ เอ ดี
ใช่
อ่า
อ่าเฮ้ยฟีดยังไงอะเขาตี
แล้วปกติผมเห็นเขาเล่นนี่แบบสมมติเล่นลักใช่ป่ะแบบกองเว็บพบ E ปุ๊บหายเลยนะ
อืมอันนั้นก็ฟีดเหมือนกันนะฮะฟีด
อ๋อ
ฟีด ฟีด เอ ดีซีฝั่งเราว่างงเลย
แล้วมาอีกแล้วครับเลเวลห้าเท่านั้นครับแล้ว Sonic Wave โดนไปแบบนี้พุ่งเข้าไปครับแล้วเตะปุ๊บไอคือเรียบร้อยครับโอ้โห
อ้าวโดน รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
เลเวลห้ากับเลเวลหกจะโดนโซ่
อ้าวอ้าว โอ้ย
เกือบตายครับทาริยา
เหลือเหลือที่อยากตัวเอง
โดน burst จากเลอบังนะฮะ
รู้เลยนะฮะ รู้เลยว่าอยู่แถวดอนเมืองครับ
ทำไมครับ
หลักสี่ฮะ เลือดเมื่อกี้
อ๋อ พอดีไม่
ถ้าเลยไปปทุมก็จะเป็นหลักหกไง
ไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ไม่ค่อยรู้ครับแล้วด้านบนครับนาใส่เรียบร้อยฮะหนึ่งหนึ่งกันครับลีซินเดินมา
อ๋อ
รอซ้อนนะแต่ว่า
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
ไม่เขาเรียกรอซ้อนไงแบบบวกเลยบวกเลยไม่ไหวเดี๋ยวไปซ้อนแต่ว่าเพื่อนไหวนะ
ไม่ไม่บวกเลยบวกเลย ถ้าตายเดี๋ยวรัดให้
ครับได้เหมือนกันนะผม
เฮ้ย แล้วประเด็นคือต้องพูดนิดนึงว่าความที่เป็นคอมโลกแบบเนี้ย ตอนเนี้ยรูปเกมมันเริ่มจะแบบแปลกๆแล้ว ได้เริ่มได้กลิ่นแล้ว เพราะว่าฝั่งสีฟ้าเขาเริ่มออนไลน์กันแล้ว
ด้านบนนะ ครับ
ทั้งทาริยาเอยทั้งลีซินเอยทั้งนาเอยมันถือ
โอ้คุณเห็นลีซินไหมครับสี่สูตรแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วโอ้โหเป็นกอร์ดิเกอร์ด้วย
ออกมาเป็นกอดิงเก๋อแล้วนะครับด้านบนฮะคาซิกครับเด
ใช่เหริอเวลห้ากับแปด
นมาจากด้านหลังครับเวลห้ากับเลเวลแปดนะครับเดินมาสมัยลดหนึ่งทีครับจังหวะนี้เทสเดเฟียไป
เฮ้ย เฮ้ย
W ไป
โดนไพ่นะโดนไพ่นะ บอกเลย
กระโดดปาดได้อยู่ดีครับ
โอ้ย
และเลเวลหกทันทีฮะแล้วลีซินใจเอเดินมาเจอครับ Sonic Wave
นี่ไง รับจบ อุ๊ย
ไม่โดนครับ เมื่อกี้คุณคิดว่าถ้าเขา Sonic Wave โดนเขาเขาเขาไปปะ
ไปดิ รออะไรอ่ะก็จ่ายไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
กระโดดไปแล้วด้วย
อ่าแต่ว่าเปิดมังกรแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่ครับแล้วเหมือนจะรู้ว่าด้านบนมาครับตัวเองต้องถอยครับ
เป็นลิฟต์นะฮะ เป็นลิฟต์
อ่าขออภัยครับเป็นลิฟต์ครับแม่ภาครายปีอย่างเงี้ยแหละ
อืมเขาบอกแล้วคุณเนี่ยอย่าไปเล่นเกมกะไอ้แล้วเกมบอร์ดเยอะ บอร์ดเกมเยอะ
<laughs>
จำมุ่งจำอะไรมั่วไปหมดแล้ว
นี่การทิ้งนี่เขาไม่ฟาร์มเลยนะครับเขา
เอ้า ก็เขาบอกแล้วว่า high risk high return
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไฮริสต้องกระโดดเข้าไปแล้ว คือต่อให้ไม่มีวอร์ดก็ต้องกระโดดเข้าไป
<laughs> เอ่อเอาใหม่ ผมใช้คำว่า high risk กับ เอ่อ โง่มันมีเส้นระหว่างกั้น
<laughs> เอากับไฮลิสเนี่ยโดดไปเลยแบบเช็คแบบไปยี่สุ่มสุ่มมาเลยว่าเฮ้ยแม่งอยู่แน่นอน
ก็คือ high risk แบบมีข้อมูลไงก็จะแบบดูฉลาดแต่ถ้า high risk แบบ
อ่านะครับมีอันนี้มีข้อมูลครับว่า
นั่นแหละ
จี พี เดินมาเช็คให้ครับ
เอาแล้ว
เตะถังไปก่อนหนึ่งทีครับ
เฮ้ย
safeguard หนีไปสนุกเวฟแปะโดนครับแล้วนามาลงมาเติมด้วยครับ
เอาไหม
จี พี เปิด ultimate zone เพื่อไม่ให้หลีซินเข้ามาครับคาซิกกระโดดเข้าไปปาดครับแล้วจะเอาลิฟต์ก่อนหรือจะเอาคนก่อนครับหลีซินเจ็บหนักมากครับเตะอีคือออกไปครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้ลิฟต์เป็น
นี่เอาแล้วลีเข้า เอาคนก่อนครับ โอ้
blue team ที่ได้ลิฟต์ไปและหลีซินครับเก็บ kill ไปได้แต่แลกไปกันด้วยชีวิตตัวเองฮะแล้วมาเติมจากด้วยทาริยาครับทาริยาพยายามปาหินอยู่ครับได้ทางจี
ไอ้ย่ามาสอน โอ้ยโคตรสวย
พีไปครับด้านหลังเทสก็มาเติมมาเหมือนกันแล้วโยนหินโดนแบบนี้ติด
ต่อเปล่า
slow นะครับตึงนืดตึงนืดไล่ตีไล่ทุบ
หัวรอบ มับ
skill W หนีโยนหินไปอีกทีโดนอีกทีนะครับหน้าแล้วเป็นร่างปลอมครับแฟดเข้าไปครับตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริงถูกหรือเปล่าแล้วถูกตัวด้วยฮะ
เรื่อยๆเนี่ยเรื่อยๆผิดตัวผิดตัว ถูกด้วย
โอ้คนพากย์ยังไม่รู้เลยเนี่ยตัวจริงฮะ
โอ้ก็งี้แหละภาครายปี
แล้วด้านล่างครับยังไงครับแปดจะได้ครับพอเวลห้าเลเวลแปดยิงยิงแล้วโดน stun มาโยฟันเอาต้นแขก
เอ้ย แรกแรก
skill Q เรียบร้อยครับเหยียบ Q ไม่ได้สำหรับทางยาโสฮะ
โอ้ สีแดงก็ไม่ละความพยายามในการจะพยายามเก็บผลตั้งเกมกลับคืนมาให้ได้นะครับสังเกตจากการที่ ช็อตที่บวกหน้าลิฟต์นั้นคือสิ่งที่ทางฝั่งสีฟ้าเนี่ยใช้พลาดด้วยการพยายามจะตบเข้าไปแต่ว่าคือ damage จากนามันมันมันจะสุดตอนที่เขากลายร่างเป็นเมกานาเราไล่ฟัดครับไม่ใช่การเป็นร่างมินินาเรา
เป็น มินินา
เออมันมันเลยกลายเป็นว่ารีทินเข้าไปนัวตรงนั้นแล้วโดน damage จากทางด้านอ่า จี พี กับคาซิพอสมควรแต่ถึงแม้ว่าจะได้ริฟมาก็จริงแต่ถามว่าเอาคำทั้งหมดโดยรวมมามันกลายเป็นฝั่งสีแดงที่คุ้มกว่านะ จากไฟเมื่อกี้ครับ
ไม่แน่เดี๋ยวเขาปล่อยลิฟต์เอาเพจคืน
อ๋อ นี่คือเขาคิดไปเยอะมาก
เอ้เอ้เรือบังถ้ากด กด W มันติด E ทาริยาป่ะผมจำไม่ได้
ติดครับเพราะว่า skill พื้นของทย่า
เป็นแดดเหรอ
อะไรก็ตามที่เป็นพุ่งใช่ครับนับหมด
อ่า นี่ไงนี่ไงเนี่ยใช้ให้ดูเลยว่าติดหรือเปล่า
เนี่ย ไม่ต้องโดด <laughs>
ดูว่าเต็ม
ต้องเรียกว่าเป็น E E ขาเข้านะ E E ขาแรกอ่ะ
ครับ
E แรกอ่ะโดนแต่ว่า
อ่ะเรามาครับ
E E หลังไม่โดน
ไฮเดนเจงโต้งครับแต่ลีซินลงมาซ้อนฮะน่าจะปล่อยลิฟต์เลนล่างหรือเปล่าครับเพราะว่าสิบสองนาทีตรงนี้เนี่ยปล่อยนาทีฮะแล้วด้านบนครับโดนลุมครับสองต่อหนึ่งกระโดดเข้าไปเรียบร้อยเก็บคิวไปได้สำหรับทางคาซิกฮะ
ฝับ
ลีซินพยายามโซนออกครับเพราะว่าป่าอยู่บนครับรู้ครับนี่ครับด้านล่างก็ต้องถอยนะ
อืม โอเคไปแล้วเขาปล่อย
ป่าไม่อยู่เลนไหนก็ปล่อยเลนนั้นครับ
ก็ต้องยอมแลกครับ แต่ประเด็นคือมันจะเป็น อะไรที่สีฟ้าเออจะสองหม่งไหมแล้วเป็นมังกรต่อได้นะ
สองหม่งหรือเปล่าครับ จะเอาสองหม่งไหมฮะ สองหม่งคือโลภนะแต่ว่าจะเอาครับจะเอาครับแล้วเตะโดนมาครับโดนทีเบอร์ลงมาหลีซินยังคงแดงให้อยู่ฮะแล้วหนีออกไปครับทางยาโซครับเพราะว่าตัวเองไม่มี
อ้าวได้ดีอย่างนี้
ultimate แล้วฮะ
แล้วเป็น play ที่ฉลาดของลีซินนะครับคือเมื่อกี้แปะเข้ามาไม่เลือกที่จะเตะแอนนี่เพราะแอนนี่คืออยู่ยังไงโดนแน่ๆแล้วตรงนี้ครับ
โอ้ ไม่ได้ครับ ยังไงต่อครับตอนนี้ครับซัดกันต่อครับโดมาเทเดเฟีย skill Q เก็บ
โอ้โห
kill ไปได้แล้วลีซินแฟดออกมาครับเก็บทางเซรีไปได้ยาโซติด tempo ครับสลุยสไลด์สลุยสไลด์ขวาแล้วสลิงเว็บโดนพุ่งเข้ามาสมัยหัวไปครับสำหรับทางลีซิน
ได้ไหม เอา โอ
โอ้แล้วแฟด้เฟครับต่อมันจะนี่
เป บ้าน่ะ
โอ้ท่าเยอะกันเหลือเกินครับ Challenger
โอ้ เอ้ยเฮ้ย
โอ้ เมื่อกี้แฟดเฟย์เพื่อจะให้หลีซินเข้าต่อแต่ว่าโดนปาดพร้อม ultimate จี พี ลงมาฮะ
ใช่แล้วต้องชมคาซิที่กดทุกอย่างแล้วก็แฟดออกได้ทันทำให้ไม่โดนซีเวฟของลีซินด้วยนะ
ครับ
แม่ ก็ถือว่าฝั่งสีแดงอ่ะยังคงนำอยู่นะครับสำหรับ การเงินตอนนี้แต่ว่า
นำอยู่ประมาณพันนิดๆนะ
สภาพ map เนี่ยผมมองว่าฝั่งสีฟ้าได้เปรียบกว่าเพราะว่าตอนนี้เซรีลองลองดูของดีครับเขามาชิ้นหนึ่งแล้วนะกับตัวของ
แล้ว support กับป่าเจอกันครับไล่ตีไล่ต่อยครับแล้วลีซินครับโอ้สนุกเวียบรอบสองไม่โดนแต่เซรีมารับครับตรงนี้พยายามยิงไปให้ครับมีเทรสมาด้วยครับแล้วเรียบร้อยครับแอนนี่ฮะโดน
อะไรครับ อุ้ยตรงนี้ แอนนี่ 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 โอเค
ทาริยา ultimate มาปิดจากทางด้านหลังนะ
ใช่แล้วก็กลายเป็นเสียมังกรไปครับแต่เป็นมังกรน้ำนะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่เฮ้ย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  เฮ้ย
ตรงนี้คือเกาคือไม่ให้กลับด้วยนะครับเซรี
นี่ดูดิไม่กับโอ้โห
ไม่ให้กลับเพราะว่าไม่มีใครไปกันเลนล่างครับเพราะยาโซ rotate มากลางแล้ว
ใช่ครับ ก็เป็นการต้อง rotate ตาม เอ ดี carry ของฝั่งตรงข้ามนะ
rotate นี่หวานหวานมากครับ
อันนั้นโรตีครับ
เฮ้ยโอ้โหภาครายปีก็ยังได้อยู่นะครับ
โอ้โหผมนี่เล่นทุกวันครับ
<laughs> อะไรนะครับ
ผมนี่เล่นทุกวันนะ
<laughs> เล่น rotate เหรอ
อ๋อเล่นโรตีครับอะไรเนี่ย
<laughs> คนเลยว่าเล่น
ทำไมเอาโรตีเอาโรตีมาแบบเขี่ยๆเล่นนี้เหรอ
ไม่เอาแบบแป้งพับไงแบบจะมาสะบัดสะบัดไง
ไอ้แป้งพับไม่ได้เดี๋ยวโดนแฟนว่า
อ๋อ
ของมันแพง
แล้วแฟดเปิดครับทางระยะครับแล้ว มีทิบเบอร์หล่นลงมาใส่หัวทางเซรีครับคาซิกพยายามโดดเข้ามาแต่ว่าติดเทรสครับแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ย อันนี้
ultimate ครับทำไมเซรี ultimate แต่ว่าเทสลาดวะ
มันเป็น right click สุดท้ายเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
โคตรสวยครับบอกเลย
เลอบังครับโดดเข้ามาครับอู้แล้วโดนซันเตมิดชกเต็มๆครับ
เฮ้ย
double หินตรงนี้เกือบตายครับเลอบัง
โอ้โหแล้วประเด็นตัวเทรดวอลเล่ลูกใหญ่ครับแมะใส่หน้าไปด้วยครับจากอันเอ้ยอันเวิร์กกราวนะครับ
นี่สินฮะด้านบนครับมาได
ข้างบน
จี พี ครับนาผลักนาออกไปครับแล้วโอ้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเลือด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 
แล้วผลักนาออกไปลีซินเดินเข้าป้อมแบบนี้เตะอีคือ
เตะเลยแล้วกัน
skill Q จะเข้าต่อหรือเปล่าเพราะมันอยู่ใน turret ไม่
เข้า
เลือกที่จะเข้าครับ
อ๋อมีถังมีถังถ้าเมื่อกี้ถังยังไม่วางอะผมว่าเข้า
ก็เดี๋ยวกด E ถังก็หายเคยเล่นไหมนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแล้วนี่ครับนี่ครับไฮลิสครับมาครับดักครับแอนนี่มาด้วยครับมีทิบเบอร์มีทุกอย่างครับลีซินเหมือนจะรู้ตัวเองหรือเปล่าครับแล้วนี่ครับ ultimate ปาดไปต้องแล้วกระโดดต่อครับไม่ยอมจบครับมี
ไม่ใช่ เอาคนเอาคน
skill Q stun ต่อได้ไหมเรียบร้อยครับสองต่อหนึ่งฮะไม่รอดครับ
อุ้ย เฮ้ย ประเด็นคือถ้าแอนนี่ไม่ตันให้จังหวะเมื่อกี้ผมว่า
ลีซิน แตกนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหเอาสลุ้นเลยอะ เอะกลับไหมฮะ
ไม่กลับใครเขากลับกัน
กลับเถอะ
นี่ไงบาสโคนลงมาแล้วอุ้ย
เฮ้ยเอาแล้วท่ายาก
ปั๊บ
ผมว่าไป
อื
โอเค
ม แล้วเฟต่อครับเซริอยู่ทางด้านหลังเลือด
เฟ
low เหลือเกินไม่ค่อยกล้าเข้ามี ultimate มาจากทาง
อีทีซี
จีพี ครับยาโซโอลงมาครับ slide ward แล้ว skill Q ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ
นี่ก็จะเอาทุกกีทุกอย่างนะ
ทำไมเขาไม่อัปเดตได้ยาโอ slide ward ได้
บอกแล้วว่า คุณจะต้องเล่น Summoner's Rift บ้างอย่าไปเล่น หยิบบอร์ดเกียร์เยอะ
เป็นล่างครับโอ้ แฟด auto ครับเรียบร้อยครับนา
<laughs>
ล้มเลย
เออ
ยึกยักกันอยู่หน้าลิฟเฟลครับแล้วเทรสตัวทองไปก่อนครับได้
มาแล้ว อ้าว
support ไปก่อนครับแล้วโดนโซ่ล็อกขาแบบนี้ลีซินเติมมาซ้อนโซนิเวฟไปไม่โดนฮะ
แต่น่าจะได้ลิฟต์หรือเปล่าครับ
ลีซิน low นะครับลีซิน low เอ้ไม่ใช่คาซิก
คาซิโลคาซิโล
low ครับขออภัยคาซิก low ยาโซมาแล้วด้านหลังและได้ลิฟไปทาง
เฮ้ย
blue team ครับแล้วยาโซเข้ามานัวแต่ว่าไม่รอดครับโดน
โอ้โหย
combo เอ่อเตะเฟครับ นี่ไงซัดต่อครับแล้วเหลือเลอบังคนเดียวแบบนี้เลอบังพยายามจะเอา support ไปให้ได้ครับยังไงหาเทสอยู่เดินตามสายตะเกียง
อ้าว ผมว่าหมด ผมว่าหมด
Sonic Wave โดนครับแล้วหลบไม่ได้ครับแล้วมี teleport มาจากทางจี
โอ้โห
พี ตอนนี้ลีซินพยายาม หนึ่ง วี หนึ่ง กับทางเลอบังโอ จี พี วิ่งมาแล้วขอคลิกขวาหน่อยคลิกขวาหน่อยยิงอุ้ยโหแล้วแฟดหนีครับ
ดู แมะโอ้ย
เวงไม่มีแฟดครับตามไม่ได้ครับแล้ว
อ้าว
hook ไปไม่โดนถังนะเมื่อกี้ถังหลบครับแล้วแอนนี่ลงมาแต่เซรีมุมตรงนั้นไม่ได้หรือเปล่าครับ
อันนี้ลง
damage มาเรียบร้อยครับมีนา teleport ลงมาเติมต่อครับ fight นี่นัวถั่วกันมากครับแล้วลีซินยังคงไม่จบครับ
โอ้โห โอ้โห
Sonic Wave แปะเขาโดนครับพุ่งเข้าไปกดเอ่อ Stridebreaker ครับยังไงไม่ใช่ Stridebreaker มันออกอะไรนะ Goredrinker มาครับเตะต่อลีซินนี่อยู่ตั้งแต่
คอริเกอร์
สองนาทีที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ คือ fight นี้เกิดขึ้นจากการที่ฝั่งของคาซิกเนี่ยอยากจะเลือกเปิดตัวของริฟแต่ว่า
ครับ
ฝั่ง blue team มาซ้อนก็ได้ทัน แล้วประเด็นคือตรงจุดนั้นครับคาซิกเองอ่ะเลือด low มันทำให้เข้าออกไม่ได้แบบที่ใจหวัง มันก็เลยกลายเป็นว่าได้แต่ยืนจ้องให้ info เพื่อน แต่ประเด็นคือการที่ blue team มาซ้อนน่ะแล้วมันเล่นนานเกินไปทำให้ตัว assassin อย่างเออเลอบลองแล้วก็ตัวเอ่อ ตัวยาโซกับแอนนี่มาซ้อนทัน
คาซิก เยโซ
แล้วที่สำคัญสุดเลยคือดีซินที่เขามีกอดิงเกอร์กับเซราเกตเนี่ยมันเลยทำให้เขายืนอยู่ใน fight โคตรจะนานครับ เข้าออกเข้าออกแล้วมันทำ damage ได้มหาศาลด้วยจากการที่เขามี Sonic Wave แล้วก็ Rising Strike เข้าไปแล้วก็ออกมาได้มี safeguard ก่อนเพื่อทำให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า ฝั่งสีแดงอ่ะประมาท damage จากทางด้านลีซินเกินไปครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าแตกพ่ายไปครับ
ว่าแต่เงินโดยรวมนี่ blue team ยังไม่นำเลยนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็นับว่าไม่ค่อยห่างนะครับห่างกันแค่นี้
คือต้องสังเกตว่าถามว่าทำไมถึงยังไม่นำมากขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งคือเซรีเองก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นครับเขาต้องมา join fight เรื่อยๆด้วย
น่าจะบนป่ะผมว่าตอนนี้ครับดิฟดิฟบน
เพราะว่า อุ๊ย อ่านั้นไม่แปลกใจครับเพราะว่า จีพี
จีพี ใช่
กดสูตรตังอยู่แล้ว อุ้ย
แล้วปล่อยริเฟอรัลกลางครับเพื่อจะเอามังกรครับสำหรับทาง blue team ครับไปห้าห้าครับที่เลนกลาง โอ้โห
ไหวห้าห้า โอ้โห
โดนถังไปแล้วครับนา
แต่นาบอกรับถังมาได้จะได้ตัวใหญ่ไวครับ
เหรอ
เอาแล้ว
มันต้อง auto attack ไม่ใช่เหรอ
ก็โดน damage โดน damage ไง
แล้ว ultimate ลงมาครับเพื่อไม่ให้แล้วนาโดดเข้าไปนาปัดตวัดกลับมาเซรีกระโดด
damage ด้วย อุ้ยตบแปะสวย
ultimate ลงไปครับได้ไปสองตัวครับโอ้โหกล้าเล่นจริงครับทาง blue team ครับแล้วลีซินเข้ามาครับ
โอ้
วันนี้คุ้มนะครับได้มาสองตัวแบบนี้
แล้วตัดตัวสำคัญออกไปด้วยอย่างยาโสกับทางด้านของแข้งแทงครับ
จีพีครับใช่ฮะ
น่าจะเสียมังกรนี้โดยแบบง่ายๆเลยครับละมุนละม่อมฮะ แต่เลอบองครับยังไงครับ
บองเหมือนพยายามจะหือจะอือครับ พยายามจะ contest ครับโอ้และแอนนี่ครับแฟดเข้ามา
โอ้ย
ตายเองครับคาซิกอาเข้ามาเหมือนกันเห็นเพื่อนแฟดอยากเข้ามั่งเลยบองโดดเข้ามาต่อครับทาริยาแฟดหนีออกไปยังไงคาซิกจะ
เอาด้วยเปล่า
steal ไหมแล้วโดน Sonic Wave แบบนี้ผมว่าไม่น่าได้
โอ
steal ตัวเองจะตายเองหรือเปล่าเลยบองกระโดดเข้ามาอีกหนึ่งทีครับพยายามจะสร้างจังหวะให้เพื่อนแต่ว่ายังไงแฟดหลบมี
้ สี่สิบกูดาวสี่คิว
Sonic Wave อยู่ครับแล้วดักแบบโคตรไกลครับสำหรับทางลีซิน
อืม
กาแบบเลยบองกระโดดไปนู่นครับ เรียกว่า Sonic Wave แบบฉีกครับ
โอ้แล้วไฟ ไฟเมื่อกี้ครับกลายเป็นว่าบอกเลยว่าฟูลทีมตัดสินใจให้ดีครับก็อย่างที่ผมบอกว่านาเนี่ยเขารอตัวใหญ่เพื่อเล่นครับแล้วจังหวะที่กระโดดเข้าไปเพื่อตบแปะผักนี่คือสวยงามมากแล้วกินไปปากนี้ครับ
อ่ะแล้วโดนครับลีซินไฮลิสบ้างเตะบาสโคนลงมานาลงมารับงานแล้วคนที่ซวยกลายเป็นฉันเองโอ้
อ้าวใจเอ๋ เอ้ย <laughs>
เกมนี้ยังคงคอนเซปต์คนเปิดมักรอดอยู่ดีนะครับ
คุณดูคุณดูแบบ คุณดูแบบสีฟ้าเขาติ๊กรัวๆเลยดูเป็นป่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วเสียบาลอนเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้
เฮ้ยทาริยา
มี วีเวอร์วอลลงมาครับยังไม่ทันสรุป fight เมื่อกี้เลยแล้วเสียบาลอนช็อตทันทีครับไล่ ultimate โดนหรือเปล่ายาโซครับแล้วซีซินพุ่งเข้ามาครับเลือดเต็มกี่ครั้งพุ่งเข้ามาเลยเซริพุ่งเข้ามาทีเปิด
เฮ้ย เอ้า
ultimate กดเตอร์ซิวคิวยิงวิ่งไล่ครับคาซิกครับหายตัวอยู่ได้ด้านในหลุ้มครับแล้วโดดเข้าไปปาดทางทาริยาครับ
อู
เมื่อกี้หาคาซิกไม่เจอแล้ววนกลับมาอีกครั้งอ่ะ
เอาครับ อ้า ของจริงว่ะ
เฮ้ยผมชอบผมชอบผมชอบ
ของจริงว่ะอันนี้
ไอไอคาซิกอะมันจะเข้ามาสวนแต่ไอเซรีอะมันแค่หาไม่เจอ
ไม่ผมว่าเขาน่าจะจู๊กด้วยการแบบหายตัวอันนี้ไงแบบจังหวะที่แบบหายตัวเข้าออกเฉยๆแล้วมันเป็นฟ็อกแบบพอดีด้วยอุ้ยแล้วตรงนี้
จะได้กลับสำหรับเลอบังแต่เลอบังมีเอ่อบัฟฟาลอนอยู่นะเปิดประตูครับ
โอ้ร่าง ร่างจริงอยู่นี่
แมวแล้วรอดครับ
แอ ผมก็เป็นเทคเกตนะครับที่ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายได้ในระหว่างที่ล่องลอยไป
เฮ้ยจริงๆน่าจะโดนได้นะแบบโซนเวฟกลางอากาศ
มันก็จะขัดกับไอ้นี่ดิในเอ่ออนิเมะซีรีส์อะว่าแบบมันเป็นการเดินทางผ่านข้ามเวทมนต์
อ๋อ จากอีกที่ไปที่เลย
เออ
อันนี้ใคร ผิดใครผิดซีรีส์ผิดอ่ะ
Sonic Wave เนี่ย อ่าจริงๆผมว่าซีรีส์ถูกแล้วแหละเกมจะได้แบบ smooth ไงก็
<laughs>
ไม่ขัดไงไม่มี plot hole เพราะว่าอะไรนะถ้า
โอ้แล้ว
Sonic Wave มันเป็นการเตะลมเตะลมแปลว่ามันเป็นกายภาพถูกป่ะ มันไม่ควรจะไปสัมผัสกับเวทมนต์ได้ไงนี่ไง
อ๋อ
ไม่เกิด plot hole
โอ้แล้วเมื่อกี้เราไม่ทันกำลังจะสรุป fight เลนกลางที่ได้ turret แล้วก็ได้ไหลมามังกรนะครับ กลายเป็นว่าลีซินกระโดดเข้าไปใน
อืม
red แล้ว red team ลงโทษหนักด้วยการเปิด Baron ครับ เรียกว่าเป็นการลงโทษแบบโคตรไวนะครับ
คือประเด็นคือลีชินน่ะไปเปิดเรื่องแล้วคนซวยมันคือนา ซึ่งนาเป็นตัวสำคัญของฝั่ง blue team ที่เขาสามารถหนึ่งเข้าไปค้ำไฟและสองทำซีซีมหาศาลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวอลลอบหรือว่าจะเป็นตัวของนาอัดกำแพง
ใช่ฮะ
แล้วคือแบบหายไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้ว blue team ติดกันแบบปิ๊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 บ
เอา <laughs>
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรไม่เขาไม่เขาไม่ได้โทษหนานะเขาโทษหลีซินนะทำอะไร
<laughs>
แล้ววีเวอร์วอลมาตรงนี้ครับแล้วแฟดทันทีครับยาโซครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาแฟดเขาน่าจะไม่น่ารีบปิดกำแพงนะ น่าจะไปซัดต่อ
เขาน่าจะกลัวเทเดตวอลเล่มากกว่าครับ แต่ข้างล่างครับ นี่ครับ หายไปอีกแล้วครับ
สองหนึ่งอยู่นะตรงนี้ยังไง
เฮ้ยสามสองสามสอง
โดนสปิด สปิชพุทแยกดันจากบอลชอแล้วเตะเลยทันทีครับแปะโซนเวฟไม่โดนครับคาซิกกระโดดไกลเหลือเกินครับลีไปอย่างไกลครับด้านกลางมาปิดเหมือนกันครับโอ้แล้ว
โอ้โห เอ้า แล้วข้างบนก็ดันแตกครับ
turret ระเบิดพร้อมกันบนกลางล่างครับ red team
โอ้โห อุ้ย เฮ้ยผิดมุมไปหน่อยหรือเปล่า
เรียกว่าใช้บาลอนนาชอได้ดีเหลือเกินครับ นี่ครับด้านบนครับโอ rotate แบบนี้
สุดจัด
โอ้ นี่ blue team นี่คือวิ่งตามอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับ ผมนึกว่าบูลด็อกซะอีกครับ วิ่งตามขนาดนี้ฮะ อื้อหือ ตามเป็นหมาเลย คือได้ป้อมไปสาม ทำไมคุณต้องขำวะ
<laughs> ทำไมต้องวิ่งตามเป็นหมาวะ
<laughs> เอาก็หมาชอบวิ่งตามไง ก็คือ เอ้ากลับมาตรงนี้ได้สี่ป้อมครับ
อ๋อ
เคลียร์สองเทเลตทั้งสามอันแล้วก็เคลียร์สามเทเลตด้วย
ใช่ฮะ แล้ว teleport ลงมาจากแก๊งแทงครับตรงกลางครับ
เอ้า
เดินไงครับลงมาครับ แล้วลีซินพยายามจับอยู่ครับ มีทิบเบอร์ลงมาแต่ลีซิน
เฮ้ยอันนี้สวย
sidestep หลบได้ครับแปดสนเวฟโดนทางทางจี
โอ้ไม่ดี
พี จี พีเลือกที่จะแฟดออกครับคาซิกคำไว้อยู่คาซิกโดนเตะมาเสิร์ฟให้นานแล้วเรียบร้อยครับแตกไปสองฮะ
อ้าว
โอ้บูลด็อกได้ผลดีครับแผนแผนวิ่งตาม
เข้าสู่การอัปเดตแพทรายปีนะ <chuckles> อันนี้คืออัปเดต patch แบบรายปีนะฮะ ปรับสมดุลมาเลยครับ
เขา ที พี ลงมาทำไมครับ
ถ้าให้เดานะ คือน่าจะเอา big wave นั้นดันเข้าบ้าน แต่ว่า
อ่า
คือมันผิดจังหวะหน่อย เพราะว่าเพื่อนของฝั่ง red team เขากระจายตัวอยู่ แล้วมันซ้อนไม่ทันแล้ว
โอ้โอ้เอาไป
เอ้า
อัปเดต patch
อันนี้ อืม อืม
เอา minion อยู่ไกลไง เอาตัวเขาแรกเนี่ยเพื่อนมากันทันเป็นไง
อ๋อ
อะโช เนี่ย อันนี้มาแล้วเห็นปะงั้นเสียป้อมนะ
อืม แต่คุณได้ยินเสียงติ๊กติ๊กติ๊กไหม ผมว่าเขาไม่ใช่นะ
<laughs>
อ๋อ เป็นสีฟ้าเขาติ๊กไปเอามังกร
ไม่เขาติ๊กเขาติ๊กยาโซทำไมไม่เปลี่ยนเป็นฟ้าไซสักที
โอเคโอเค อ๋อ
วันเหลืองอยู่ได้รำคาญแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs>
เออ แล้วกลายเป็นว่าเสียมังกรเฮกเทคไปให้กับฝั่ง blue team หนึ่งตัวครับ ซึ่งไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ยังครับยังไม่เสียครับยังไม่เสียครับยังไม่เสียครับจังหวะนี้
เพราะว่า ยังไม่เสียครับ
เซรีจะเสียชีวิตเลยหรือเปล่าครับตรวจซอนย่าเขาการ์ดมาแบบนี้เป็นเป้านิ่งมาแล้วหนีทางแอนนี่แอนนี่โอ้อะแอนนี่ไม่ได้กดเลยเลยครับ
โอ้ยแรง อันนี้กดแค่ชุริยะไปทั้งซองครับ แล้วก็
แล้วก็ตาย
ใช่ครับ
เซรีกดเอ่อคลิกขวากับ skill Q ครับและก็ตายเช่นกันแอนนี่อะ
<chuckles> <laughs>
มันช่างรวดเร็วซะเหลือเกิน
ผมว่าเริ่มได้กลิ่นแล้วฮะเริ่มได้กลิ่นแล้ว
เงินจะกลับมาท่าเออเอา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 กลิ่นมาแล้วครับกลิ่นกลิ่นมาเรียบร้อย กลิ่นของนักดาบโล่ลมยังไงล่ะ
โอ้ย
คอมีอิทนีดเรียกฉันสิ
ผมว่าน่าจะไม่ทีกลับแล้วถ้าเป็นทรงนี้โมเมนตัมมาแบบนี้ครับสำหรับ blue team นะคือ มันจุดจุดออนไลน์ของเซรีมาแล้วของสามชิ้นครับดูดิฮะเดลี่ฟิกเบดแล้วก็มีตัวของเอ่อโนชิโบ แล้วยังมี จี เอ แล้วชิ้นสี่ชิ้นสี่ก็อันนั้นออกมาตั้งนานแล้วด้วยลืมพูดถึงแต่ว่า
เป็นชิ้นแรกนะไอ้เจ้า Storm Brother
ใช่ คอนเซอร์ใช่มันเพียงพอที่จะสู้กับยาโซเลยครับเอาจริงๆแล้วก็ยิงยิงในไฟสบายด้วยแล้ว
มารับ นี่ไงอ๋อ
ยังไงคือเมื่อกี้คาดหวังอะไร คือ
คาดหวังว่าเขากระโดดไปป่าดเขาสมัยแล้วเขาก็ออก
อารมณ์เหมือนธานอสอะจ่ายไปเยอะนะเพื่ออะไรเพื่อกอมเงี้ยเหรอ
น่าจะโมโหต้นเกมที่เวทไปเยอะ
ถามจริง
ขอซะหน่อย ขอสมัยละกัน
เออ คือแล้วจริงๆต้องชมลีซินนะที่เขาออกของฉลาดมากครับหลังจากกอริงเกอร์ก็มาเป็นซาเกตใช่ป่ะแล้วชิ้นถัดมาครับมาเป็นตัวของเดฟแดนด้วย
อ๋อ อ๋อชิ้นถัดมา ชิ้นถัดมาชื่อว่าตะกแตนอืมแล้วแฟดออกทันทีกระโดดเซรีอัลติเมทครับแล้วโล่ลมขวามาก่อนยาโซลอยสามจังหวะนี้ทีเปอร์ลงมาต่อครับจังหวะสวยเหลือเกินครับแต่ว่าพยายามยิงไคอยู่ครับเซรีเก็บคิวยาโซไปได้ครับแล้วเซลหนึ่งเวฟแปะโดนแอนนี่ต่อแบบนี้นี่บอกว่าฉันก็ละลายนะสิ
อันนี้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยลงสาม สามสาม อ้าวแอนนี่
มีทีพีเติมมาจากนาครับแล้วใครนะเลอบองกระโดดเข้ามายังไงมีบอลนชอนะจังหวะนี้ต้องเปิดบอลนชอหรือเปล่าแต่ยังเหลือคาซิกอยู่นะครับเลนกลางยังไงต่อครับ พยายามโซนครับทั้งนาทั้ง ทาริยาครับโซนไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามาเล่นครับแต่อีกฝ่ายก็ไม่เล่นเช่นกันครับหรือจะเล่นครับต้องเล่นนะ
สีแดงติ๊กบอกว่าให้ดันกลางครับ มีไม่มีติเบตของ จี พี ครับลำบากมากครับไฟนี้
เอาละเสียบาลอนชอแล้วไม่ทันได้เล่นเลยครับ
โอ้ย
แล้วเล่นไม่ได้แล้วด้วยนะครับตอนนี้ห้าต่อสามนะครับ ทำอะไรครับนะ
พยายามขัดขวางไม่ให้กลับครับ แต่ว่า
ได้กลับครับ
ไม่คุ้มแน่ คือฝั่งสีแดงนี่เขาทำบ่อยนะกับการที่ผัดกันลงมาเปลี่ยนโมเมนตัมเกมเนี่ย
ไปถึงขัดกันเอง
ใช่ก็คือเกมกำลังแบบพยายามปั้นมาอยู่แล้วก็จาก จี พี ตรงกลางเนี้ยยาสุโอะเงี้ยตอนนี้
เอาแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
คาซิครับ
อันนี้อยากจะเป็นหลีซินเวอร์ชันสองอยู่ดีก็เดินมา
อ๋อ
เกือบตายครับเลอบัง
<laughs> ก็ต้องยอมรับว่าณจุดนี้ครับฝั่งสีแดงเล่นยากเหลือเกินครับตัว damage ของฝั่ง blue team นี่ โอ้โห
ยิ่ง
สองชิ้นครับสามชิ้นทั้งนั้น
ยิ่งเขาไม่มีตัวแบบตีไกลเหมือนเซรีด้วยเนี่ยเขายิ่งเล่นยากนะครับ
ใช่แล้วก็ไม่ขาด frontline ธรรมชาติมายืนด้วยครับอีกหนึ่งเรื่อง
เขาไม่มี ดี พี เอส ระยะไกลที่เป็น เอ ดี นะมีแค่ยาโสนะครับ จีพีนี่ก็ตีใกล้เหมือนกันนะ
แต่ส่วนจริงก็ ไม่ได้เป็น ดี พี เอส ขนาดนั้นด้วยครับ
ครับ ดี พี เอส นี่ย่อมาจากอะไรครับ
อืม เอ่อ damage per second หรือว่าความเสียหายต่อวินาทีครับ
ผมนึกว่าจะมีอะไรนะ
จริงๆก็อยากเล่นอยู่ครับ มันมันตรงกับชื่อผมแต่ว่าไม่เล่นดีกว่าครับ
<laughs>
ทำไมใช้ผมบอกอ๋อดิลิกพงสาขาเงี้ยนะ
แดมนี่แดมแบบดีอ่ะโอ้ยแล้วรีแฟตเปิดแล้วครับแดม
<laughs> โอ้ย
แดม แล้วไปครับแล้วพุ่งเข้าไปเฟโดนสองครับพุ่งเข้าไปครับไฟนัวมากครับพุ่งเข้าไปซัดหมดซัดหมด
เฮ้ยอัลติเมทไป เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อู้
turret คืออะไรไม่สนใจไปตายหมดเรียบร้อยจบเกม โอ้โห
คือไฟนี้ชัดเจนตามรูปเกมครับคือเราสังเกตเห็นได้ว่าฝั่งในทีมโถมเข้าไปใส่หนึ่งชุดอะสวยงามมาก แต่ damage ของพวกเขาครับมันทำให้ฝั่ง blue team เลือดเหลือแบบกระจ้อยลอยแล้วประเด็นคือพอหมดจากหนึ่งชุดใหญ่ก็ไม่มีอะไรเติมครับเพราะมันขาด ดี พี เอส อย่างที่บอกไปครับในขณะที่ blue team เนี่ยเขาสามารถกลับมาสวนก๊อกสองได้เพราะเขามีตัวที่สามารถเข้าจังหวะสองสามอย่างลีจินแล้วก็มีเซรีที่สามารถยิงฟรี
เขามีเขามีเขามี ดี พี เอสเนี่ยเขามีแดมปิ้วชิวนี่
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาก็เวลาอยู่ไกลๆไงแดมปิ้วชิวชิว
อ๋อ เออ เรียบร้อยครับ blue team ชนะไปแบบก็ไม่ถึงกระตึงนะจากการที่เลือก comp มาแบบค่อนข้างจะปกติแล้วส่วน red team ก็ เลือก comp มาโลภไปหน่อยแต่ไม่สามารถจะประคองเกมได้ดีขนาดนั้นเนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ยคือ
อันจริงเอออันจริง
ช็อตที่ให้ความหวังมากนะ
อันจริงทั้งเกมนี้ผมชอบของ red team ช็อตนี้มากเลยนะก็คือ อ่าลงโทษที่นาตายแล้วก็ซัดบอลลอนชอช็อตนี้เป็นช็อตที่ สวนเกมได้สวยโคตรๆนะครับ ก็
แล้วก็เป็น จี พี ที่สวนเกมกลับมาได้สวยเหมือนกันครับจากการ teleport
ครับ <laughs> ตามนะครับนี่คือพากย์มั่วครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับครั้งหน้าจะมาเมื่อไหร่ก็
<laughs>
เมื่อนั้นครับไว้เจอกันใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
今でも青が澄んでいる。今でも青は澄んでいる。